สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งเหมือนเดิมนะครับวันนี้มีเรื่องราวของน้องแอ้มชลธิชานะครับที่วันก่อนนั้นเผยภาพมีเจมส์จตุรงค์นะครับแล้วก็แพ็กกี้สกลนรีศิลปินรุ่นพี่ค่ายเพลงแกรมมี่โกลด์นะครับที่เข้ามาร่วมเฟรมกันในภาพนั้นนะครับซึ่งก็ลุ้นนะครับว่ามีโปรเจกต์ร่วมกันหรือเปล่าครับเป็นศิลปินที่มาแรงมากๆนะครับสำหรับแอ้มชลธิชาศิลปินค่ายเพลงแกรมมี่โกลด์เจ้าของเพลงดังคำสัญญาที่ชานุมานและที่เพิ่ง cover เพลงขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิงต้นฉบับจ่อยรวมมิตรนะครับที่ล่าสุดทะลุ1ล้านวิวไปเรียบร้อยโดยล่าสุดนะครับแอ้มชลธิชาเองเนี่ยได้ร่วมเฟรมกับศิลปินรุ่นพี่อย่างแพ็กกี้สกลนรีและก็เจมส์จตุรงค์โดยเจมส์จตุรงค์นะครับได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุครับบอกว่าถ่ายงานร่วมกับสาวๆครับน้องแพ็กกี้สกลนรีและน้องแอ้มชลธิชาโดยเจมส์จตุรงค์นะครับเป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำชายชาวไทยสังกัดแกรมมี่โกลด์และก็เป็นนักแสดงหนึ่งในนักร้องในโครงการน้องใหม่ไต่ดาวโครงการ2จากเวทีฝันสู่เวทีจริงครับเกิดที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านหมอตาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัยระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาลระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ได้แชมป์ชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำศึกวันดวลเพลง10สมัยและได้แชมป์ศึกวันดวลเพลงซุปเปอร์แชมป์ด้านแพ็กกี้สกลนรีนะครับเป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงชาวไทยสังกัดแกรมมี่โกลด์ครับเกิดที่จังหวัดสกลนครกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเธอเริ่มร้องเพลงอย่างจริงจังตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3จากการที่เธอเข้าร่วมกับวงดนตรีโปงลางของโรงเรียนครับเมื่อเธอศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยเธอได้รับงานร้องเพลงกับวงดนตรีในจังหวัดสกลนครเพื่อหารายได้และยัง cover เพลงใน YouTube จนกระทั่งครูสลาคุณวุฒิครับเห็นความสามารถและแววของเธอจึงชักชวนเธอมาเข้าสู่การเป็นศิลปินในสังกัดแกรมมี่โกลด์ครับเธอมีผลงานเพลงชุดแรกร่วมกับเจมส์จตุรงค์และก็เวียงนฤมลและมนแคนแก่นคูนในชุดลุยโลดรถแห่ในช่วงเดือนมีนาคม 2564 โดยเธอร่วมร้องเพลงกับมนแคนแก่นคูนในเพลงผู้บ่าวรถแห่แย่ลูกสาวเจ้าภาพและเพลงเดี่ยวของเธอก็คือร้องไห้ใกล้หนองหานต่อมาในเดือนกันยายน 2564 แพ็กกี้สกลนารีก็มีผลงานซิงเกิลแรกที่เป็นของตัวเองในชื่อเพลงอย่าอ้ายครับเรามาลุ้นกันต่อไปนะครับว่าน้องแอ้มชลธิชานั้นจะมีผลงานโปรเจกต์พิเศษอะไรร่วมกันกับทั้งสองศิลปินในค่ายเพลงแกรมมี่โกลด์หรือเปล่านะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ